อีกหนึ่ง Talk of the Town ที่เกิดขึ้นในแวดวงสื่อสารโทรคมนาคมนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มของ True Corporation ที่ก็มีความเชื่อมโยงกับตัวของกองทุนรวม
ครับ
โครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัลหรือว่า DIF ก็เป็นสองหลักทรัพย์นะครับที่ราคาปรับลดลงมา
อืม
ค่อนข้างจะแรง
อา
เซอร์ไพรส์เนี่ยมันไปอยู่ที่ตัวของ DIF
ครับ
คือพี่ True เขาจะร่วงนั่นเขาก็ร่วงตามวิถีเขาอยู่แล้ว
อา
แต่น้อง DIF เนี่ย
ครับ
ราคาร่วงแรงทั้งที่จริงๆแล้วเป็น Infrastructure Fund ด้วยนะ
อืม
ราคามันไม่น่าจะสวิงสวายหวือหวาขนาดนั้น
ครับ
เพราะว่ากรณีของ DIF เนี่ยก็ไม่ได้มีประเด็นปัญหาเหมือนกับที่ JASIF กำลังประสบ
อา ใช่ ๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
นะแต่นี้ราคาที่ร่วงลงมาแรงก็มีการหาสาเหตุ
ครับ อืม
ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับประเด็นนั้นประเด็นนี้หรือเปล่าซึ่งทางผู้จัดการกองทุนของ DIF นะฮะก็เป็นในส่วนของ เอส ซี บี เอ เอ็ม
อา
เขาก็ได้ออกมาชี้แจงในแต่ละประเด็นแล้วนะฮะและแต่ละประเด็นที่เป็นความกังวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหมดสิทธิประโยชน์
ครับ อืม
ทางภาษีที่ว่าผู้ถือหน่วยพอพ้นสิบปีไปแล้วต่อไปรับปันผลนี่ก็ต้องจ่ายภาษี
อา ครับ อา
เรื่องนี้มันก็เป็นที่รับรู้กันมานานละ
อา ใช่ๆ
นะซึ่งก็น่าจะตีตกไปได้ไม่น่าจะเป็นสาระสำคัญในการที่กดดันราคา
อือฮึ
DIF ในช่วงที่ผ่านมา
อืม
หรืออย่างว่าเอ๊ะ True นี่จะหัวหมอ
อาๆๆ
พอควบกับ ดี แท็ก แล้ว
ครับ
ก็จะเลิกเช่า
อืม
ทรัพย์สินก็คือโครงข่ายใยแก้วนำแสงของ DIF แล้วก็ไปใช้ในส่วนของ
อืม
ดี แท็ก จริงหรือเปล่า
อืม
อ่ะตรงนี้เขาก็ชี้แจงว่าระหว่าง True กับ DIF เนี่ย
อืม
มันเป็นสัญญาระยะยาวนะ
อา
ที่มันจะละเมิดไม่ได้ต้องปฏิบัติตามต้อง
ใช่
honor สัญญานั้น
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามหลักการของการทำ
อือๆ ๆ
financial engineering ด้วยการจัดตั้ง
ครับ
infrastructure fund ขึ้นมานะฮะอันนี้ก็ชัดเจนไม่น่าจะเป็นประเด็นปัญหา
อืม อา
แล้วอะไรล่ะที่มันจะเป็นปัญหาอีก
อืม ถ้าดูจากที่ผ่านมาผมว่า อารมณ์ความรู้สึกหรือเปล่าที่เป็นปัญหา
อืม
<chuckles> ในแง่ของดูแล้วเนี่ยพอมันมี เอ่อ เหตุการณ์ต่างๆที่คือเอาง่ายๆคือกระแสตรงนี้ออกมาเนี่ยมัน sentiment เชิงลบมันมาก่อนไง
ครับ
เออ มันก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาถ้าดูจากสถิตินะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับมิถุนายนเนี่ยปรากฏว่าอย่างกรณีของ DIF นั้นลงไปถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ถือว่าปรับตัวลดแรงฮะ True นี่ลงไป หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ อันนี้ทั้งสองหุ้นนี้นะครับนะฮะ
ในมุมกลับครับทางคุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.กสิกรไทยก็มองว่าเป็นโอกาสที่นักลงทุนนั้นจะเข้าไปซื้อหุ้น True
อือหือ
แล้วก็หน่วยลงทุนของ DIF หลังจากที่ราคาปรับลดลงมาแรงได้ก็ถือว่าเป็นการตอบรับข่าวเชิงลบไปหมดแล้วนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าแนวโน้มผลประกอบการในงวดไตรมาสสองซึ่งกำลังจะออกมาของ True เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับโดยคาดว่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่สี่ร้อยล้านบาทเพิ่มขึ้นจากไตรมาสหนึ่งซึ่งมีผลขาดทุนอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบสองล้านบาทแต่ก็จะถือเป็นการปรับตัวลดลงนะครับเมื่อเทียบกับงวดไตรมาสสองของปีหกห้าเนื่องจากต้นทุนการควบรวมกิจการกับ ดี แท็ก นั้นสูงขึ้นในช่วงระหว่างไตรมาสส่วนปัจจัยลบเช่นการเพิ่มทุนนะครับซึ่งมีสาเหตุมาจากหนี้สินจำนวนมากโดยปัจจุบันจากการสำรวจเนี่ยตัว ดี อี ratio สูงถึง สี่จุดห้า เท่า รวมถึงการตั้งสำรองในช่วงไตรมาสสองนะครับ เอ่อของ True เองก็น่าจะเป็นปัจจัยกดดันอยู่ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ มันน่าจะเป็นโอกาสเป็นจังหวะเพราะราคามันปรับลงมาลึก
อือฮึ
ส่วนกรณีของ DIF นี่คุณพิสุทธิ์คาดการณ์นะครับว่าจะมีการจ่ายปันผลอยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อหน่วย
ครับ
สำหรับปีนี้หรือคิดเป็นเงิน เป็นอัตราเงินปันผลตอบแทนครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ให้ราคาเป้าหมายหน่วยลงทุน DIF ไว้ที่ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์
อือฮึ
ส่วน True ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ สิบบาทสามสิบสอง สตางค์
ครับ
อย่างไรก็ตาม
อือฮึ
เขาบอกว่าถ้าไม่อยากเสียวมาก
อ่า ไม่อยากเสียว ไม่อยากเสียว
ไม่อยากเสียวมากเอาชัวร์ๆอ่ะเขาแนะนำไว้อย่างไร
อ่าฮะ ก็ไม่อยากเสียวก็แนะนำไปที่หุ้นของบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น ADVANC นั่นเองนะครับ ก็มองว่า ADVANC เนี่ยเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งและปลอดภัยกว่าเมื่อเทียบกับ True นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มผลประกอบการในเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันนะฮะดีลการควบรวมระหว่างที่เป็นทีบอร์ดแบนนะครับ หรือว่า สาม บี บี นะครับ ก็คาดว่านะครับจะเสร็จสิ้นภายในไตรมาสสามของปีนี้โดยให้ราคาเป้าหมายนะครับสำหรับ ADVANC ไว้ที่ สองร้อยสามสิบสามบาทแปดสิบห้า สตางค์นะครับ ก็คิดเป็น upside อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะเดียวกันครับ ยี่สิบ โบรกเกอร์นะครับ มีการ consensus จาก ยี่สิบ โบรกเกอร์นะครับ มีการประเมินรายได้ของ ADVANC ในปีนี้นะครับ ว่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท แล้วก็มีกำไรสุทธิจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยนะครับสำหรับ ยี่สิบ โบรกเกอร์นี่ครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท แปดสิบสาม สตางค์ อันนี้ก็สูงกว่าที่บริษัทหลักทรัพย์ตัวของกสิกรไทยให้ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับนะฮะ
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวงการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ
ครับ
เมื่อช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
อืม
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนฉ่า
ครับ
เอ่อผมเหลือบไปเห็นมีท่านผู้ชม
ครับ
คือคุณโฮม สื่อสัตยา
ครับ
สิน
อือหือ
เอ่อท่านได้ให้ข้อมูลมาบอกว่ากองรีดทั้งโลกขณะนี้กำลังถูกเทขายอยู่
อืม
บอกกรณีของ DIF เนี่ยน่าจะเป็นไปตาม Fund Flow
อือหือ
โลกนะครับที่มีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า
อืม อ๋อ
นะแต่พอลงมาแล้วก็แค่ต้องมีการหาสาเหตุเพียงเท่านั้น
อ๋อ
กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลที่ท่านส่งมาให้
ครับ อืม
ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าอย่างที่บอก
อืม ครับ
นั่งคิดแล้วตีลังกาคิดแล้วนอนคิดก็แล้วเนี่ย
อือหือ
มันยังไม่เห็นเหตุว่าทำไม DIF ต้องลงมาแรงถึงขนาดนั้น
อืม แล้วก็ที่พูดถึงว่ากองรีดหรือว่ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานที่พูดถึงว่าทั่วโลกเนี่ย สัปดาห์ที่แล้ว ซี พี เอ็น REIT ก็ลงมาเยอะนะ
โอ้โห
ลงมาเยอะนะ
ร่วงกระจายเลย
เออร่วงกระจายเหมือนกันนะครับนะฮะโอ้นะครับ
อ่ะก็ขอบพระคุณนะฮะสำหรับข้อมูลในส่วนนี้ก็หยิบจับไปประกอบนะฮะพิจารณาการตัดสินใจกันได้งั้นถ้าลงมาแบบนี้แต่พื้นฐานมันยังไม่เปลี่ยนเห็นไหมยิวนี่ทาง
อือฮึ เออใช่
ทางเลยนะ
อ่าสิบเปอร์เซ็นต์
ดีไอเอฟนี่มาอยู่ที่เท่าไหร่
สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
คือถ้าพื้นฐานไม่เปลี่ยนแต่ราคาลงมาลึกมันก็อาจจะเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่น่าสนใจได้
อืม
นะ
อืมนะครับ